อืม
ครับสวัสดีครับ ช่างโก้นะครับ
ครับ
วันนี้จะสอนวิธีการดาวน์โหลด ไฟล์ Hotelllock Series S นะครับ ลิงก์ที่ได้ไปก็เป็น Google Drive
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยอยู่ไหม
คลิกเข้าไป
พี่นุ้ยหนูขอไฟล์เบิกหน่อยได้ไหมคะพี่
เสร็จแล้วก็จะเห็น ตัวดาวน์โหลดข้างบน กดดาวน์โหลด
ใช่ใช่ใช่ call center เองจ้า เออแบบเอาไว้เบิกของเบิกใช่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  นายพี่ชื่ออะไรนะ
ก็จะช้าหน่อยนะครับ
อ๋อโอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ
พอคลิกเสร็จแล้ว ของผมก็จะเป็น IDM นะ ก็หาที่วาง สำหรับไฟล์ของเรา ผมก็จะวางไว้ ตรงดาวน์โหลดก็ได้ โปรแกรม แล้วเซฟ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จ ก็จะได้ไฟล์มา2ไฟล์ คลิกขวาครับเปิดไฟล์ ที่อยู่ไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้ ไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่ตั้งนะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ ผมจะทำการ Copy นะ
สวัสดีครับ
ขวา แล้วก็ทำการคัดลอก
ครับ
อันนี้ก็ปิดไปได้เลย
ครับผมขยายเวลาใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่
ครับ
เป็น
ตัวหน้าเว็บเนี่ย โหลด เขาส่งตัวอะไรให้เป็น DLL อย่างเดียวหรือมี
คลิกขวาเสร็จแล้วก็วาง
setup ด้วย
เสร็จแล้วก็
อ่า
แตกไฟล์นะครับ คลิกขวาแล้วก็
ก็คือต้องลงโปรแกรม
แยกไฟล์ลง
ครับลงโปรแกรม setup ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ไฟล์ก็จะมี 2ไฟล์นะ
เอาตัว ไฟล์นั้นนะที่เป็น .dll ไปวาง
ตัวนี้จะเป็นไฟล์สำหรับการ
นะครับ โดยการ replace ตัวเดิม
ติดตั้งครับ เป็นไฟล์ setup ส่
ถูกต้องโดยการ replace ทับตัวเดิมเข้าไปในโฟลเดอร์ครับผม
วนไฟล์ส่วน
ครับ
ในคอมเราผมมีโปรแกรมมาแล้วนะ ผมจะทำการ ลบโปรแกรมออกก่อน
ไม่ได้ครับไฟล์ตัวนี้มันจะ
ให้
ไม่มีถ้าในโปรแกรมที่ลูกค้าใช้อยู่
เข้าไปที่ Control Panel แล้วก็ถอน การติดตั้งออก
ใช่โปรแกรมใหม่
เพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมใหม่
ใช่ถูกต้องครับ
ลงไป นะครับ ก็หาโปรแกรม
ถูกต้องครับต้องออกบัตร System ใหม่
เป็นตัวนี้นะ
System Time Room ใหม่
คลิกขวาแล้วก็
อ่าจริงไม่ต้อง reset มันทับได้เลยพอเราออกบัตรไปแล้วเนี่ยเราไป
uninstall เดี๋ยวเรากด ผม
ใช่เราเอาบัตร system มาทาบได้เลยบัตร
ลบไฟล์ทิ้งนะ
system ทาบรูทาบได้เลย
หายแล้วนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวดาวน์โหลดของเรา
มันจะเป็นค่าใหม่เลย
ผมแตกไฟล์ตัวนี้ออกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องใช้รอบ
เสร็จแล้วคลิกเข้าไปตัว Setup นะครับ
ครับครับสวัสดี
ก็ ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วก็กด
เพราะคนกำลังทำคลิปอยู่
next ครับ
ลูกค้าก็โทรมาถามเรื่องเดียวกันพอดีเลย
เสร็จแล้วผมจะเก็บไว้ที่ไดดีนะ
การฝากปิ้นหน่อย
คำว่า Hotel ตัวนี้ ครับ กด next next ไปเรื่อยครับ install ก็คือลง เสร็จแค่นี้ครับ เสร็จแล้วมันมี2ไฟล์ใช่ไหมครับ USB ไฟล์นี้ครับ เอาไป คัดลอกครับ เสร็จแล้วมาที่ตัว ที่เราลงเมื่อกี้ครับ ตัว lock system นะครับ คลิกขวา เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ location นะครับ เสร็จแล้วก็ เราทำการ
เห็นว่าไปประชุมนะ ไม่รู้ว่า
ไฟล์ตัวนี้ใช่ไหม
กี่โมง6 โมงเย็นนะ ประชุมสมาภา
นี่ครับเข้าไป
สมัชชาคนจน
เสร็จแล้วก็ เอามาทับตัวนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็กด
ตัวเองสิครับ
ให้มันทับไปครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ ให้
มีรายละเอียด
ก็คือ ของเราอ่ะ มันเปิดโปรแกรมอยู่ให้ cancel ออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็
ว่าแต่
กด exit ออกก่อน นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ตัวนี้มาทับใหม่
โอ้ย
กด
อาจารย์พรสว่าง
ลงไป แค่นี้ครับ เสร็จละ เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมได้ครับ
นะกินข้าวทอดไหม
ฮะ
ข้าวทอด
เท่านี้ก็เปิดโปรแกรมได้ละ
เนี่ยข้าวทอด
ต่างเหรอข้าวโพด
เสร็จแล้วก็ทำการ gen password ใหม่
ไม่รู้ อ่ะ
เรียกว่าอะไร
นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เสียบ read write นะ
คืออะไรอ่ะ
ปกติต้องเสียบ read write ก่อน
เอาจริงเหรอ
ไปเข้าโปรแกรมนะครับ
เรียกว่าอะไร
ส่วนการ
ไม่รู้เรียกข้าวทอดอย่างเดียว
gen
ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ผมจะได้ไม่ได้สอนนะ สอนแค่การติดตั้งพอแค่นี้ครับ
อืม
gen password <laughs> gen code ก็มาที่ซอฟต์แวร์ แต่มันต้องมี read write ก่อนนะ เสียบ read write ก่อน แล้วก็โค้ดที่ได้
เนี่ยเหรอ
จาก HAP ครับ ใส่ตรงนี้แล้วกด register แค่นี้ครับ เสร็จละ เสร็จแล้วก็สร้างห้องสร้างอะไรใหม่ให้เรียบร้อย
มันก็มันอยู่แล้วที่วัด
นะครับ ครับจบแค่นี้ครับ
เป็นเขาหมายถึงไอ้มะม่วง มันจะตีพี่วัด